สบายดีพ่อพี่น้องเนาะสบายดีบรรยากาศงามแรงๆเนาะวันนี้ก็ออกมาให้มานาเนาะหลังจากหลังจากที่บ่ได้ออกมา เป็นเวลาโดนเติบเนาะแล้วก็ห่างหายไปหลายมื้อเติบเนาะพ่อพี่น้อง กะมื้อนี้ เป็นมื้อที่เฮาสิมาเก็บกุ้งหมกแตงเนาะ แล้วก็ แม่นเฮายังบ่ได้ซักวัคซีนเนาะเฮา เลาะหอบทีมหอบแดนแล้วเนาะซุมื้อนี้ เพราะว่าสิไปซักรอบก่อนกะพอดียาเบิดก่อนแล้วก็เลยบ่ได้ซักหารอบใหม่แหละ พอรอบนี้กะมีแต่ผู้เฒ่าซักเนาะ โอเคนะเราจะไปข้างหมากแตงกันนะทุกคน มาตอนนี้เราก็สิไปเก็บหมากแตงกันเนาะพ่อพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันสิงามอยู่บ่หมากแตงแนวครับพี่ ใช่ดีไม่ใช่หน่วยใหญ่ๆเนาะ ปีนี้ก็คือสิผสม
ขี้ต้มบ่วะ
โบเต้โบเต้ นี่นะ มาไก่หลุดบัว ลูกแรกเนาะ เน่าน้ำอะไรก็มี เน่าไปแล้วนี่เน่าเน่า โอ้งามปันไดเลย แตงขาวเด้อบัด ลูกนี่คือ ปังปังปังเลิศเลิศหลาย เดี๋ยวสิเก็บมามาตำเนาะ นี่ก็คือกัน ใหญ่เกิน หน่วยนั่นได้สบมันหนาวเลย อุ้ยรุดจับ หนาวแต่กะบ่ได้เอาเนาะเสนะอีกที คงงามบันได นับองค์คุดอันนี้คือเป็นมันอะไร แล้วอีกทีมาคุด อืม ได้การคือหยังเลย อืม ใหญ่ค่ะว่า ลูกนี่นะจ๊ะ สวย ถ้าเอาขึ้นมันจะขึ้นได้อีกวะ ไปแล้วเอามาเอามาเอาขึ้น มันทำปากเขาเลย ยังเจาะมันไง ว้าหนาวเสน้ำก็มี หนาวน้ำแหน่ก็มีผมพี่น้องเลย เอารถแหละอะไร จอยยังดี เอามือเก็บ ไว้ปลูกปีหน้า บรรยากาศก็ บ่แดดเนาะ ธรรมดา มาได้อีกบ่หัวโอเคเด้อ ได้ได้ได้อยู่ ได้นะ ไก่เจาะเป็น ไก่เรียกยังเป็น มาแป้งไปเลยเนาะทางหนาคุณเนาะพ่อพี่น้อง งามคือคนปลูกเลยเนาะ ฮะ บ่อยากสิโม่ มือกล้องก็ได้เรื่องเนาะ เก็บวนๆไปไม่ได้ค่อยเอามาไม่ได้ค่อยออกมากินดอก เก็บกินหนับเถื่อยังได้ เก็บไปยาวๆ อ้าวโทษหนักเว้ย หนักเด้อ แม่ว่าบ่หนักเด้อ สิเบิดแล้วล่ะต่อไปก็คือสิเก็บหมักถั่วบัดนี้ เก็บกัน เอาตัวนี้ขึ้นมาไว้ก่อนเนาะแล้วเราจะเก็บหมักถั่ว เกาะหลายๆก่อน นี่ก็คือเราเก็บเรามาเก็บรอบสองได้รอบก่อนเราเก็บมาแล้วแต่ก็เอาในมันเมียนแล้วน้องพี่น้อง เมื่อย เมื่อยเมื่อยดอกแดดแดดน้อยหนึ่ง เก็บใส่แขนยาวแล้วล่าสุดเนาะ โอเคเขาสิไปเก็บหมักถั่วมาตำ แล้วก็ คือสิมื้ออื่นนี่ก็คือสิมาเฮ็ด สิเอาข้างอ่ะนะคือมันล่ม ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเก็บหมักถั่วก่อนเนาะ มันจะเอามาต้มเร็วๆจะเอาตั้งยัง แห่ว่าเฮ็ดอาหารมีตำยังไง ไปแล้วถั่วก็ได้ เราจะมาใกล้ สองสามที ยังจะถั่วขาดแล้ว หมักถั่วไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ธรรมศาสตร์ไปเลย บ่มีคำ ไม่ตาย แต่นี้เข้ากันเก็บมาต้มก่อนเลย แนวใดก็แนวเก็บมาไว้แนวเบิด เพราะว่าด้นๆออกมาเถื่อเนาะ แจ้งบอกว่า
ใช่
แจ้งมา ถ่ายอยู่แล้วก็กินผักนะ ต้องอยู่ผัก สวนแม่ ตัวนี้ก็คือสิเป็นหมัก มีเมื่อตำเนาะ เมื่อปันเก็บเกลือนอกนำ
เราบอกให้เก็บเอาเบิดเลยบ่
อืม แล้วบอกเก็บเสือโตนะ หลายสังเก เน่าบ่ได้ผม เพิ่นมือเพิ่นสิมาเสิร์ฟอันนี้กิน เมิดแล้วบ่ คือสิเบิดแหละเนาะ น้อย คือสิเบิดแล้วบัด เบิดผักเบิดแหน่ ผักนี่ ไปเอามาแป้งก่อน
เอาเลย
แล้วตอนนี้เขาก็ปั่นกันเนาะพ่อพี่น้องเขาก็ให้น้องเขาเมื่อผ่าเมื่อยังเอาเองเนาะขี้ข้านเห็ดหายเนาะ นี่แหละมักแตงเนาะ ใหญ่สุดก็มีแต่ซัมนี่แหละเพราะว่าบ่ได้ฉีด บ่ได้ฉีดปุ๋ยบ่ได้หยังมีแต่ธรรมชาติเบิดทั้งนั้นเลยนะคะ บ่ได้มีอีหยังเลย ต้นนี้หมากข้าวนี่ค่ะมันบวม พวกนั้นอีแม่ เรานั่นแล้ว เรามาแกะเอาแล้วเธอหนึ่งก็เลยให้หลายกว่า บรรยากาศรอบๆเถียงเนาะพี่น้องกะ คือเก่าเนาะ ส่วนข้างมักแตงเขาก็คือที่ฮูนแหละบัดนี้ ห่างเบิดแล้วเนาะยังตัวปลูกใหม่เนาะนี่คือ ปลูกไว้พอได้เก็บกินละบากละใด นี่ก็คือด้านเถียงด้านหลังเถียงของเฮา อากาศโคตรดีเลยนะครับผม อากาศดีหลายเนาะบางคนก็ถามว่าฉีดวัคซีนหรือยังฉีดวัคซีนหรือยังยังเนาะ เพราะว่ารอบก่อนเฮาว่าเฮาสิไปฉีดแล้วแต่ว่าพอดียาเบิดเนาะ เขาเจ้าประกาศว่ายาเบิดแล้วก็เลยบ่ได้ลงไปซักอยู่เกียงกอก มารอบมื้อนี้ก็พ่อกับแม่เนาะไปซัก เดี๋ยวสิมา ทางคนเว้าเนาะว่า เป็นแนวใดเนาะไปซักวัคซีน เว้าก็บ่ถูกนี่ <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องอำลาพระจากเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดมากระดิ่งนะอย่าพาลืมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เงียบไปก็ย้อนว่าแบบว่า เฮาประหยัดเน็ตไว้เนาะ <laughs> เอาไว้เถอะว่าถ่ายคลิปแล้วจังเข่าประมาณนี้เนาะตอบคอมเมนต์ภาษาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะแต่ก็ขอบุญขอบคุณที่ยังติดตามกันและก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยให้กำลังใจตลอดมาเนาะไปแล้ว สบายดี